เอาเซ็ตบาดนี้ ลูกเฮียกับบูเมื่อบาดนี้แม่ก็ ตายแล้วบาดนี้ ลูกไปบูเมื่อซ้ำ มายังบ่ได้สบายดีกันเลยงงกันเลยบาดนี้ สบุญก็งงน้ำน้องแตวไปเลย บ่เห็นบ่น้องไปทางไหน
บ่เห็นเลยจ้ะโอเคก็นำลงไปหาอ้ายก็ จักไปนำก็บ่จัก
ตอนนั้นน่ะอยู่ไสซะ
ตะกี้น้องดินอยู่ไส
พี่เกก็เล่นคิดว่าใช่หัน
นี่กินชาอยู่มันหายบูเมื่อ พุ่นแม่แกพู
บ่แม่นขี้ดินทรายท่มเลยบ่จัก
น้องออมสินว่าแกแม่งขี้ดินทรายถมเราบ่จักว่ะ
เอา
เบอร์เรื่องที่เอเวนนี่
เออ
ไม่ไว้ไว้
เอาให้หากัน
เอา
มันจะเสียนำระดับน้ำนี่
มันสายมันเนาะ
โดย
สายมันเพราะ ไปล่างไม่จะนั่นแหละ
ซื้อไม่ได้จ่าย
ไป
ซื้อไม่ มันเว้น
ไม่ช่าง ไม่ช่างเห็นอย่างเล่ไม่ช่างเครียดบ่บาดนี้ อ่ะเนาะไม่ช่างไปนำประตูหวยพี่น้องเลย
ก็เพื่อก็ว่าเปิดเอง
เห็นได้ไหม <laughs> สบายดีเด้อเนาะ
ปรึกษาให้ดอกอายเพิ่น
โอ้โดยอ่ะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิร์ดสุสุสุคนเนาะมื้อนี้กะทั้งแม่สร้างเพิ่นสิมาติดกระเบื้องให้พี่น้องเอ้ย หรือว่าติดกะโหลเนาะ จับน้ำเที่ยงบ่ ยังบ่ได้ทีบ่ ยัง เอ้าบัดนี้ลูกเชียร์บ่ลูกบ่เห็นกับบ่เมื่อบัดนี้
ได้บ่
ไปทางไหนล่ะ
อันนี้นี่ให้ช่วยได้เจ้า ก่อนถูกหลับเลย
เอ้า บัดนี้หาลูกบ่เห็นแล้ว แต่แตวลูกหาย เสร็จบัดนี้
อยู่ไส
พอจะใส่ให้กรอบไป khi đã cho đáng chuyện thì cứ lần chuyện lần nào cứ chuyện nó cho khi đi.
เออ ตัวนี้ที่ไปหลอกว่า
Cho khi cứ chuyện on ăn này ăn mà hết lúc thần ở trong cái nhà mình ok.
อันกลับเยอะเลย
Ờ.
ที่กลับเยอะ
Ờ à một cáiห้องnày đang cáiห้อง
เป็นอะไรนะ
ทำไมเป็นการหาผู้ชายก่อน
ลงไปแก่เลย
ไหน
เออ
ดีไปขึ้นรอบแล้วกับสเตลเออปะอ้าวไปนำ อันนี้เป็นผู้หาหน้าสเตลทันที
ได้แต่ว่า
เว้ยแม่
นะไปแล้ว
เอาเสร็จบาดนี้ ลูกเฮียกับบูเมื่อบาดนี้แม่ก็ ตายแล้วบาดนี้ ลูกไปบูเมื่อซ้ำ มายังไม่ได้สบายดีกันเลยงงกันเลยบาดนี้
อืม
สบุนก็งงน้ำน้องแตวไปเลย <laughs> ผมสิ
เอาละ
สวัสดีล่ะ อ๋อ เห็นบ่น้องไปทางไหน
บ่เห็นเลยจ้ะโอเคก็นำลงไปหาอ้ายก็ จักไปนำก็บ่จัก
ตอนนั้นน่ะอยู่ไสจ้ะ
ตะกี้น้องดิดอยู่ไส
พี่กี้ก็เล่นคิดว่าใช่หัน
นี่กินข้าวอยู่มันหายบูเมื่อ พุ่นแม่แกพู
เนี่ยไปเบิ่งบอลเคยเล่นน่ะ
บ่แม่นคิดสายทมเลยบ่จัก
น้องออมสินว่าแกแม่งขี้ดินทรายถมเรามาจักว่ะ <laughs> โอ้โหเตี่ยไปหาลูกเราวันนี้ อ้าวเนาะ อ่า อ่า
เออ
เบิ่งเบิ่งบาทนี่
ตั้งโทรศัพท์
ออมสินเอานี่ไปไว้ไปละมากระทันล่างเด้อล่างอะไรกับพามาไว้นั่นอันนี้ไว้พากันนั่นไว้กินตอนเที่ยง แล้วมากระทันล่างใส่กระซ้ำแล้วก็มาไว้โต๊ะน่ะว่าจะกินก็กิน
มันก็
นี่แหละเถอะ
อ่า
อันไกลโฮมละสายกลม
ที่จะตัดใจตัดใจหมด โอ้ จะได้ตั้งทำไม จะตั้งทำไมได้หรอ
แต่ทำไมจะเป็นเบ็ดเตะ
แล้วตั้งทำไมคิดทำไม
จับนำเที่ยง
สายมันสั่นแล้วหาอย่างน้อยนึง หากับสัจจอยหลุดลุดไปหลุดมาเอาเสร็จแล้วในห้องแห้งตามกออยู่นอก
ว่าพอดไหม
ฮะ
ตั้งไม่เลย
อ๋อเขาติดอยู่เขาติดเดี๋ยว อันน้ำเที่ยงอยู่เทิงพุ่นบ่ไหม
บ่อันนี้หาระดับไว้เด็กกันเฮาได้แล้วเนี่ยก็สิตลับเม็ดเฮาก็ วัดลงมาบัดนี้เฮาเอาจากเส้น3เส้น4เส้นเฮาเอาตัวนี้เลยเป็นหลัก
โอ
เป็นหลัก้เด้
เอาคิดเด้อ
เออ ตัวนี้แหละเป็นหลัก
เลย
ไอ้ก็ไปเห็นหุงเด้น้ำกันเลย
สายมันอยากมืดอะเนาะ
ก่อนค่อย ค่อยก่อนแล้วอย่าพอคิดเด้อ
สายมันอยากมืดเลย
เอาไปถึงแล้ว
ใช่เวียดนามเลย
เอาก็คิดเด้อไหนเด้อ
บอกค่อยชาวคิดเดี๋ยวว่า
ได้บ่
เอาเนี่ยเอา
เอา
เออ
อันนี้เห็นบ่เอาเนิร์ดไหม
ยังบ่เห็นนี่ได้เพิ่นลูกเพิ่นน่ะ
หืม
ยังบ่เห็นบ่
คิดอะไรของเอ็ดตัวแล้วตัว
ยังบ่เห็นบ่
บ่มันพูนเขาอันนั้นอยู่เสียงแซวอยู่
ระดับมัน
ใจไหนอะนะลูกไปกับหูเมื่อลูกไป
เราแต่เราว่ามาแต่วัดอันนี้ซอยแม่เพิ่น
เออ มาแต่จับเสือก
แม่
มาจับเสือกซอยแม่รถสิใส่ไปบูเมื่อ
เอาไม่เยอะ
อ่ะเนาะ เบิ่งนำกันมาพี่น้องเอ้ย สิใส่สิไปดิดหมองเก้าเพิ่นเคยไปดิดนั่นนะ
เออ
ไปเนาะเพิ่น
อย่างหน่อยเคยไปดิด ตอนนี้แม่
Thầy giáo đấy, cái cho mà thầy
หลังจับนำเทียง
มันเอาเห็น มา
giáo mà chỉ tí đấy.
เออ
Ông trọng cứ chuyện nào nào nào.
เออ
Ông khi là.
ก่อนสิติดเนาะพอสิได้ จับนำเทียงพอสิได้แน่นอน มันบ่ได้ง่ายเนาะ
เพื่อจะได้ประมาณวางสุดผสมปูนเลยวางปั๊บปั๊บแล้วดิ เออ
แม่นแล้วต้องทำเที่ยงที่ได้มันถึงได้มาตรฐานมัน
เอา
แมน คิดว่าผสมปูนนะบ้างกระเบื้องเนาะแม่นเนาะ
เอา มุมที่มุมในไว้โน่หรือว่าแจงนี้บ่
เอออย่างนี้ อย่างนี้ดอกไง
เออ เอาไม่ได้
เอา
จงไว้ไปแล้ว
เดี๋ยว
เอาเยอะไหม
เอา
เบอร์เรื่องที่เอเวนนี่
เออ
นายไม่ไว้ไว้
เอา
อะไร
ตัวนั้นคือบ่เอาบ่
บอก
เด็ดประจำพิษเพลงไงเนาะ
เอา
น้ำก็บ่ซองเบิ่งในนี้เราก็บ่เห็นนี่ บ่เห็นฉันจะอยู่ใส่น้ำ
เห็นบ่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย
เออ
เอา เห็นแล้ว
อ่า
เอามุมแจนี้ก่อนบ่
เออแก
เนาะ
เออ
เอาตามแจมุมมันนะ เอาเยอะหน่อย
พอสิได้ติดกระเบื้องมันง่ายเนาะ
เออ เอา
อ๋อ เห็นบ่อมจินสแตลเห็นแน่ลูกคนน่ะ
ยังบ่เห็นเลย
ยังบ่เห็นอยู่
บ่เห็นฮอดแม่บ่เห็นฮอดลูกเลย
บ่ทันแม่บ่ทันลูกเลย
ไปใช้
น่าบักคำมันนะ จักไปเล่นชายบ่เห็น
เอา
จะอุ้มขึ้นรถเอาไปจัก
เมื่อกี้นี้เห็นเล่นอยู่ที่ดินทราย
โอ้ยจุด
ก็หมายไปได้มองเราจ
นี่เลย
สมัยนี้ยังจะมี
ฮะ
ทำไมเราดังดีนี่
เห็นสีลูกศรหมด
ำ อ้าวยุงตัวใหญ่แฮะ
เอา
อ่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เราติดจะได้เอาห้องนึงเลยไปจ้ากว่า
มือเล็กนี่แหละมันศีรษะน้อยนึงเพื่อจะ
แม่นนะ เห็นนะบ่ว่าตรงนี้
ยังบ่เห็นอยู่
ยังบ่เห็นอยู่
ยังบ่เห็นมา
อ้าวสันสีใส ไปทางไหนบาทนี่ แม่มอจะจับใส่ช่วยแม่สร้างรถ หาลูกบ่เห็น
อุ้มขึ้นรถแล้วจัก
โอ้ขึ้นรถตู้เรามาจ้ะ
เอา
ก่อนก็ได้
เอานี่คือเอามาปูก่อนใช่ไหม
บอต้องวางแผ่นกระเบื้องไว้ก่อน
คิดว่า
คิดแล้วเดี๋ยวได้ อ่ะคิดแล้วคิดแล้ว วางเบื้องเนี่ยมันจะไปทางไหนมาทางไหนนะ
โอ้บางแบบมันเบิ่งทรง
เบื้องก่อน มันต้องมีเศษทางใดทางหนึ่ง
เอา
บ่เห็นลุงนี่ก็ เนาะบ่
เออได้
เห็นแล้วบอก
เนี่ยแม่นนะ
นี่เนาะ
เอ้ยนั่น
เอา
นะ
เอา
สายกระดำหมดเลย
แม่เป็นลุงเลย ไม่ได้เอาเป็นตาขยาย
เออ
ยังไม่แช่น้ำเลย
เนี่ยนี่
นี่
หยุดนั่นนี่
บ้านของจับมัน
มันเทิงขึ้นเทิงแล้ว
นี่เนาะ
อืม
เอาให้ห่างกัน
เอา
มันจะเสียนำระดับน้ำนี่
มันสายมันเนาะ
โอ้ย
สายมันเพราะ ไปหน้าไม่ นั่นแหละ
คือไม่ได้
ไป
มันเว้นยาก
ตายหัว
เออเปิดนั่น
ใส่ยากอะ
ไปบ่แน่นเนาะ
มันแน่นบ่ ของเทิงนั่นเออ แน่น
คันบอลสีขาวคันบอลสีขาวยังเห็น
บัตรพ่อ นี่ยังนั่นอยู่
สตายังแดมอยู่เหรอ
แม่น
เอา เออ
อ้าวยังบ่เห็นบ่ เอาแล้วนี่ เกิดอะไรขึ้นกับน้องสีชัยรับมื้อนี้
อืม
ยังบ่เห็นอยู่
ยังเห็นอยู่ โอ้
เห็นแต่เพิ่นแล่นผู้ไปผู้กินนี่
โอ้
น่าจะขึ้นไปเล่นอยู่ทางเทิงพุ่นแล้วมั้ง
คือว่าทาง
อืม
อยู่ในกระต๊อบนี่จ้ะ
ไปเบิ่งดูออมสินไปเบิ่งดูนอนอยู่ในกระต๊อบจักไป
บ่เห็นนะ
บ่เห็นบ่
เอาเมื่อกี้นี้บ่เห็น
ไปหาไปตัวไปเบิ่งแล้ว
แม่
เอ
ยางมานานหันบ่เห็น
อ อืม บ้านนี่บ่มากระทัน
หวานจ้ะ
บ้าน
แม่ให้เจ็บแก้วกิน
เจ็บแขวเป็นยังแขวนะ
อันนั้นเหยียบหินเอ้ยบ่แม่นเหยียบหินนั่นลื่นแล้วมันอันนั้นเตะหินแล้วตกใส่นี่เลย
ฮะ
อันนั้นสะเดาะหินหั่นเด้
หิน
ย่างไปแล้วยังบ่ทันได้เบิ่งซะบัดตกที่ดินเลยปุ๊บตรงนี้เลย
เจ้าแล้วพระราชกิดิน
แม่
หน้าครอบใส่กิดิน
แม่
เฮิงบ่ได้
เจ็บแขวเลย เมื่อวานนี้
ลบอยู่ใส่
ลมอยู่ในเฮือนเล่นกับน้องเล่นกับหลาน
โอ้
บัดไปย่างบัดตกหันซะแล้วเลย เป็นแถวหน้าซ้ำบ่เป็นเตาเอาเนอะ
กินอีกแต่แขวบอกยอด <laughs> นี่เราสาวแขวบอง นั่นดิกับน้องว่าดิกับน้องย่างไปพระราชกิดินหนาทุบลงใส่กิดิน เจ็บเขียวเห็นนะโอ้ยน่ะเปิดไปจ้ะ เออนี่แต่เขียวบรุษ
อืม
เขียวรุดเขียวบองแพงผู้สาว
เป็นแถวหน้าซะ
มันครึ่งเทล่าเฮาเขียวบอง มาแล้วยิ้มจะผู้บ่าวหรือแพงไม่เคยเด่นปบ
ผมว่า
ทางพอตู้เรามาซอยไปสร้างเบิ่งจับน้ำเที่ยง แม่เราไปเอิ้นมาหาทาง
เมื่อเอาเป็นแล้วเนาะอ๋อ
มาเอาอยู่ไสแบบ
เป็นแล้ว เอาปีเราโอ้ยมุดไปแล้วไอ้หอย
สิแล้วเราให้เมื่อแบนบ่บัดนี้ <laughs> น้อง ในเรื่องของสุดท้ายแม่นบ่
เออ ห้องสุดท้ายกับห้องน้ำเนี่ย
เอาทิ
มือ แต่วิทย์นี่ยากยากแน่เราวะพอจับลำเทียงอีกเนาะ
เออ เอา เดี๋ยวก่อน
โอ้ เพื่อผสมบอกผสมปูน
เอาบ่
เออ
เอา
มาไปไหมมาไปไหมมันบ่จำบ่ไล่เพียงนั้นเนาะ
แต่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลยนะ
นี่ อันนี้ได้ก็ตัวไหน
เออ
ตัวนี้เนาะ
ตัวอยู่หัน เดี๋ยวแทนมันต้องเดี๋ยวเอาเช่น อยากเช่น
ตามเส้น ตามเส้น
ใส่ลงแช่น้ำแช่นั่นแล้วก็ทอกแล้วกู เสียงนี้
มีแล้วในกระบวนเขียนสอง
อะไรมันดูเพื่อมันคือแท้หรอ
เจ็ดแผ่น แถวเจ็ดแผ่น เจ็ดแผ่นเลย
กันว่าเช็ค เช็คกันวัววุฒ
แถวเจ็ดแผ่น
วันเช็คก็คือ
นั่น
แท้
ห้องนี่ไอ้ห้องมันห้องน้ำมันเรื่องอะไรนะ ห้องน้ำเลย
ยังเดือห้องน้ำบ่บัดนี้
อยู่ไอ้ห้องน้ำ
เออ
อยู่ โอ้ยสายยางเลย
ห้องน้ำนี่ก็
เอา
ต้องได้ปาดนั่นออกอีกปาดประตูห้องน้ำออก
เอา ทิ้งเด้อ
ฮะ
ทิ้งของแท้
เลยเอาเลยน้อยโอ้
บ่
อันเลยน้อย
<laughs>
เอา
เอา คิด
แต่ยังไม่ได้เห็นในเส้นน้ำนะ
ไม่เห็นเลย
อ้าวโหหาเลยแล้ว
โอ้
เรา
ย
ใช้
ออกชอบบัดเลย
ว่า
ฮะ
ใช้คนจีนเลย
อันนี้
บอกแกไปนี่ว่า
นั่นเลย
อ่ะเนาะ
เอามัว
ทางหาไม่สร้างพี่น้องเลย จำนำเที่ยง
มึง
ติดกระเบื้องและบาทนี่กอยปูน ออมสินมาเป็นลูกมือแม่บ่ออมสิน กอยเป็นยอดปูนนะ ก็เป็นไม่ เป็นอยู่
เอา
10%
10% หนึ่ง <laughs> สิ50 50ก็บอกอยปูน 10% เท่านั้น กอยปูนเป็น 10%
หืม
กอยปูนเป็น10% แล้วอ่ะ
เอ อ
50 50ใครอยู่อ่ะ
เนาะ
สิได้กลมกลืนกันแน่
10% หน่อยพอสิ
มันนำปลาสำหรับโค้ง
นะ
โอ้ลาโอ้
อ่ะเตียวจ้าบ่มาเลยจะเห็นลูกดูบ่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ผมบ่
คันว่าอยู่เฮียนก็บ่เห็น
เห็นไหมบ้าง จอมจะปอนกลมๆนี่ก็ได้
ย่านแต่เล่นไปรถตามรถยางนั่นแหละ
โทรศัพท์ก็โทรหาเพิ่นว่าลูกเห็นนี่จ้ะ
พี่ชายคน
อ่ะ
เออไม่ต้องป้าเลย
จะ บ่เห็น
เพิ่นจะได้ หาเจอ
เอาไหนอ่ะ
เออ
ประกาศหาได้เนาะ
เนอะ
บาทนี้ เดี๋ยวเราเบิ่ง
ผมบ่
โฮมเยอะ
เดี๋ยวสิเบิ่งรอบๆก่อน
ที่
นี่
ดีมีแต่ว่าแม่ไปหาอยู่นี่อยู่กระตูไปจักนี่
เออว่า
โทรบ่
ว่า
โทรดูหัน เห็นบ่ ไปออกไปนอกไป
เจอลูกนั่งนี่อยู่ไหนเนี่ยจริง
จับขาหลอกแม่จักติ
เออที่ไปสิไม่ต้องเตะที่นี่
อ่านี่ น้องน้ำฝนจัดเต็มบ่เอาเต็นมาบ่นะ
รู้ว่าบ่
เอ้ยพี่มาตรงนี้ ไปเห็นบ่ ก็ติดอยู่บ่มีสัญญาณ
ใช้แต่จาค่ะ
โอ้แม่เดี๋ยวย้ายรถไปโฮมก็ได้เนาะ
อืม
โฮมนะ
ให้เพิ่นตัดนั่นก่อน
เอ้น้องแตวนี่ กาวหัวใจนี่ สีชมพูสีม่วง
โอ้โอ้ใส่
เพิ่นเปลี่ยนหน้าปกใหม่อะไรเดี๋ยวนี้นะ
ใส่หัวใจได้
ใจหัวใจแล้ว ลองดูหัน เห็นอยู่บ่ลูกนะ มีสัญญาณ
ติดอยู่ แต่จา กาหัวใจ
มีสัญญาณวาง
มีสัญญาณชัด
แสดงว่าเห็นแล้วยันว่าเพิ่น เงาลูกมาอยู่ปะจ๊ะ
โอเคเนาะ
มาเขียนมาหาละ ยันมีเน็ตฮะ เห็นลูกบ่
เห็นแล้วอยู่เฮือนป้าคนน่ะ
โอ้เห็นแล้วอยู่เฮือนป้า
เฮือนป้า
หาย
ใครอยู่ซั่น
ใครอยู่สันเนาะ ไป โอเคหันเห็นพาลูกมาที่เราบัดนี้ให้ลูกพาลูกตากแดดหลาย
มาเนาะเมื่อป้าแล้วเนาะ
มา <laughs> เห็นแล้วออมสินเลยอยู่เฮือนป้าคนนะ
ไปไกล
เอ็
ฮะ
มาขึ้นไปแล้ว
ขนาดจะจราจรเนาะ
เพิ่นบ่เฮ็ดแนวกั้นไว้ในเวลานั้น
เออ
เนาะกั้นพอเพียงนั่นพอสิใส่ออกบ่ได้นะ
ปวดบ่
แม่น
อ๋อ
แล้วเปิดประตู
อ่ะเนาะ แม่เราไปทางหาจับน้ำเทียงมื้อแรกนี่ยากแน่เรา มื้อต่อไปก็สิง่ายอยู่
เออตัวนั้นนะ
Cái này
เตะใจเลย
mình sẽ khi này thôi cuma mình lo itu này
นี่5 เซน
dùng cái bường kia mẹ.
นี่5 เซน นี่เตะ5 เซน5 เซน ปเตะไปได้หมดตลอดนะ
Ừ, chứ là cụ rồi mà mày em dùng cái bường mình bảo cái này
เออ
mình sẽ ít bên này bắt thôi một cái chỉ dân này.
เออ เนี่ยไป
แต่ว่ามันคือมันเทจังไง อันที่เช่น ก็คิดนะ เตะมาที่นั่น มันคิด มันคิดนั่น ตอนนี้วัดเลยมันคิดอะไร
ไป ออกนอกไป
ไป
ออกไป ออกไปกินมะกะพันพอไป มาพี่มาพี่ป้าสิตีก้นขี่นี่
เออมา เล่นกระตุยกระตุยมา
เล่นตุยตุยตุยมา ตามหาลูกตั้งแต่เช้าเลยมานี่ ว่าไปใช่มา น่ะ มอมแมมเลยบาทนี่ผูกไรยังไงคุณลุง้
โอ ย
ทุจ้ากันทุจ้า
สุจ้าเจ้าไปใส่มากินนี่ ฮะ มา ไปใส่มานี่
สบายดีเด้อ
แม่กะกระบึงกระบือ ไปเห็นด้วยใส่
โอ้ยตายกหมด
พอละหมดพู
เป็นหนวด
โอ้เป็นหนวดอยู่ปะ เพอหน่อยย่านแตรถแหละลำทางเพื่อนยังเคียมทางซ้ำเนาะ
เออ แม่น หาแนวปิดหาแนวปิดเพราะอันเพิ่นออกบ่ได้หั่น
อันตรายได้ มีข้ามได้เนาะ
เออ
คน ป้าซื้อมากระพานใหญ่มาฝากนี่ของไผ่นี่ของบ่ไร่บ่นี่
ของอะไร
เบิ่งนี่คือสิเป็นของบ่ไร่นี่
ถิ่มฮอดนี่หนีเลยเนาะ
เอาไปเชื่อมมันเป็นอย่างวะ
โอ้กินได้ป่ะ
เออซื้อ
ไปเอาไปเอาหมากน้ำป้าไปครับ
มาเฮ็ดมา
เอาหมากน้ำป้าไป
แต่คางเฮ็ดตาม
นี่นี่นี่ไปใช้นะพี่
นี่
ป้าเอาให้นี่
มาใหม่
อันนี้นะกินบ่ได้ซื้อหน่วยละ5,000 <laughs> บักกะพันมาพี่น้องเลยซื้อลงมาไว้อันโต๊ะผายากก็กินเนาะ
แม่นหวานนะให้กินไปได้สองหมากเลย
ออมชิดบ่เขาเจ็บปากกินบ่ได้เห็นบ่
อืม
เล่นโยก
ยังดีแขวบ่นั่นเนาะเป็นฟันดอเลยนะ
เดี๋ยวจะแขวกลางบอกนะ แขวกลางออกพอแห้ง กินแล้วแม่ช่างเราติ๊กเมืองหลายได้หวะเราหาจังจับน้ำเที่ยงอยู่
โอ้ยเพื่อสิจำน้ำเที่ยงได้เนาะ
อืมอ่ะ
เมียง ก็หมักหน่อยเพิ่นบ่ลงปาก
<laughs> คอยเห็นเอา ขนมก็จะได้เว้ย
เป็นเผ็ด
เห็นยกขนมไหมนะเฮ้ย
มันเผ็ดได้นั่นน่ะ
มาทำไม
ไปให้เจ้า บ่
จะเอาให้
มันเผ็ดได้นั่นน่ะ
ตอนมันไปเจ้าเห็นยัง
แจกน้ำเพิ่น
เจ้าน้ำเที่ยง
จับน้ำเที่ยงน้ำเพิ่น
โอ้ ไปบุเมื่อลูกไป
จับเพิ่นมาเล่นอยู่นี่เนาะมันไปเลย
มาแล้วว่าจะเอาของเพิ่นไปเชื่อง
เออ
นั่นนะก็พอมาผมก็สิรักไปเชื่อง
ของไผอันนี้เอาไปเชื่องนะนี่
นี่กูเชื่อง มานี่ก็
เพชรเนี่ยบ่ยอมปะได้เนาะ
พ่อแม่เราจะน้ำดกน้ำเที่ยง
แม่น
ว่า
ต้องจำน้ำเที่ยง
ว่าและแม่นชีว่าปูนานั่นแหละเราจะได้ติดได้เลย
แม่น
ต้องหามุมหาน้ำเที่ยงหาจับน้ำจับใน
นะว่าที่เอานี่ไปเชื่องอยู่นี่
เออ ดังในยิงได้เลยเนี่ย
ว่าแล้วโดยสบายดีเด้อ
เหนือ
สาวเหนือได้นี่
ชาวเหนือ คนชาวเหนือมากินมากระทั่ง
บ่ได้ยิงนะเห็นตัวนี้
หามาเลย
ว่าไงเห็นตัวนี้
เนี่ยลูก
หมอของแม่อยู่นี่
โอ้
น่าเชื่อมันคือกันพนักของแม่เพิ่น
คือกันบ่
นี่เด้
เออ
ขาวพนักของแม่เพิ่นน้ำ
ฮะยัง ไม่ใช่ปะ
สิปากก็ดู สิปากก็ว่าไอ้โต๊ะ
เนาะก็เซ็ตแล้วนะ
ดีแล้วติ
พอดีเลยหวานนี่ เราสิใส่ให้เช็ดปากไว้เช็ดรูลังนะเช็ดออกพริกเลยนี่
ก็เห็นก็ใส่แล้วนะเขาก็
มามากระทั่ง
โอ้บ่จับบ่บอกเขาก็ใส่อยู่แล้วตัวนี้
เออ
บุกติด
อันยอดไปแล้วท่านี่
บ่ได้ขึ้น
ขึ้นอยู่นะ
บ่ได้ขึ้นไปหาน้องนำบ่
ยังไม่ได้ไป เพราะเวลามันจำกัด
เวลามันสิบ่ทัน
แม่น
มือใหม่กันจะขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ แล่นมาแล้วก็ขึ้นไปพุ่นโลด
ไปฮะ แบบคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนให้พี่น้องเลยพอดีมาเบิ่งทางแม่เราติดกระเบื้อง เนาะ
เอ้าเอายังมาขายอีกบ้านนี่ โอ้ข้าวโพดข้าวโพดบ่ เออ
เข้าไปที่นี่ก็สองคันรถเข้าไปที่นี่ สองคันรถจักรนะแม่นสองคันรถใหญ่นะ
โอ้
พอดีข้าวเหนียวพอดีข้าวเจ้า
พอดีข้าวเหนียวป่ะตอนนี้
แม่นข้าวเหนียว ก็สามอันนี้ข้าวเหนียวมีสองอัน
ของซิบบ่นี่
แม่น
ตัวนี้คือมีสอง
วันแรกเขาเรียกมากระพันเดี๋ยวจะเลี้ยง
มันสิดีบัดนี้
โอเคโอเค เอาเลย
เอาสองถุง
โอ้เบิดนั่นแหละเราจกมาสามก็เอาเบิดสามเราอะ
ว่าไอ้เท่านั้นอันเด็กยัง
นั่น
เอาสองถุงพ่อแหละอีตนเล่า
แม่น
เอาไหมเอาอีกไหม
เออ
ผ่านเราบอกเองแล้วนี่ชาวเขาออกมาได้นี่
กันอะไรกันไอ้สร้างให้สร้างฉะนั้นนะ
ขอบใจ
โอ้ยมาแต่บ้านไหนแม่
นี่ทางแวงนี่แล้วมันไกลๆเท่านี้ก็พาที่มา
โอ้เองบอกด้วยไปฮะ
ไปซื้อเอา
เจือแล้วก็มา ต้มไข่
ซื้อมาเมื่อวานนี่ต้มมื้อนี้เนาะ
ซื้อมื้อเช้านี่ไหนแม่ไปเอามื้อเช้านี่มาแล้วก็ต้มเลย
เดี๋ยวซื้อเมื่อวานเดี๋ยวว่าซื้อเมื่อวานต้มมันนี่
โดย อ่ะโอเคสันสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะโดยอ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
ไปไหว้แท้ข่อยหาสิมาข่อยยังไม่ได้เบ้าน้ำอยู่
อืม